สวัสดีครับ ชื่อพี่กัปตันนะครับ เรียนอยู่ชั้นปี 2 ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่อง Algorithm กัน ก่อนอื่น Algorithm คืออะไร Algorithm คือขั้นตอนหรือลำดับในการแก้ไขปัญหาอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ โดยส่วนมากแล้ว Algorithm จะเน้นในการแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะว่าในโลกนี้ไม่มี solution ไม่มีขั้นตอนหรือวิธีใด ๆ ก็ตาม ที่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกๆ โจทย์ ไม่มี Algorithm ที่แก้ปัญหาได้แบบทุกอย่างในชีวิตถูกไหม อย่างเช่น การที่เราจะบอกว่าอยากได้ Algorithm ในการสั่งให้ลูกออกไปซื้อของที่ตลาด เราก็ต้องมี Algorithm นั้นโดยเฉพาะถูกไหม เราจะไม่สามารถนำ Algorithm ของการคิดเลข หรือว่าการคูณเลขเนี่ย มาสั่งให้ลูกไปซื้อของที่ตลาดได้ แล้วก็ยกตัวอย่างการใช้ Algorithm ในชีวิตประจำวัน เช่น การคูณตัวเลขจำนวนมากๆ อย่างเช่น 20คูณ30 จริงๆ แล้วเลขเนี้ยมันเป็นเลขที่เราเจอบ่อยถูกไหม20คูณ30 เรารู้เลยว่ามันเท่ากับ 600 แต่ถ้าเราไม่รู้เราทำไง เราก็สมมติไม่รู้จริงๆ ก็คือเขียนใส่กระดาษ แล้วก็ทดเลขเอา แล้วก็คูณก็จะได้ 600 นั่นก็เป็น Algorithm วิธีหนึ่งว่าเราสามารถแก้ 20คูณ30 ได้ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือแยกตัวประกอบ เช่น ให้2คูณ3ก่อน แล้วไปคูณ 100 นี้ก็เป็นวิธีการเรียกว่า associative แยกตัวประกอบคูณกัน ถูกไหม ซึ่งวิธีคิดในการคิดเลขเนี่ย ในการคูณเลขแค่ 20คูณ30 เนี่ย มีหลากหลายวิธีมาก แต่ละวิธีเนี่ยมีประสิทธิภาพไม่เท่ากันอีก ซึ่งแต่ละวิธีประสิทธิภาพไม่เท่ากันหมายความว่า วิธีนี้เร็วกว่า วิธีนี้ผิดน้อยกว่าอย่างนี้ หรือว่าวิธีนี้ใช้พลังงานสมองน้อยกว่า ก็อย่างที่เห็นหากเรามี Algorithm ที่ดีเนี่ย เราจะสามารถเขียนโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพได้ หมายความว่าใช้เป็นโปรแกรมนั้นอาจจะใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยกว่า ใช้เวลาน้อยกว่าทำให้แบบโปรแกรมเร็วขึ้น ซึ่งมันจะสำคัญตอนที่ว่าเราไปเขียนโปรแกรมใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเรามี Algorithm ที่ดีเนี่ย มันสามารถลดการใช้ทรัพยากรเครื่องได้เยอะมาก นี้มาพูดถึงรูปแบบการเขียน Algorithm จะมีรูปแบบอยู่หลักๆ 3 รูปแบบ รูปแบบแรกเลย รูปแบบลำดับหรือว่า sequential มีลักษณะการทำงานเป็นไปตามขั้นตอนก่อนหลัง ก็คือทำจาก 1 ไป 2 และไป 3 ไป 4 เรื่อยๆ จะไม่มีการข้ามขั้นตอน ต้องทำขั้นตอนก่อนหน้านั้นให้เสร็จก่อน ก็คือถ้าจะทำ2ได้ต้องทำ1ให้เสร็จก่อน แล้วไป 2 ต้องทำ2ให้เสร็จแล้วถึงจะไป 3 ได้ นี้เราจะเรียกว่าเป็น Algorithm แบบ sequential อย่างเช่น Algorithm ในการต้มมาม่าสักหนึ่งซองอะเหมือน 1 เดินไปที่ตู้กับข้าว 2 หยิบมาม่ามา1ห่อ 3 ฉีกมาม่า 4 ต้มน้ำอ่ะทีนี้เราก็จะเห็น flaw ใน Algorithm นี้แล้วก็คือทำไมเราถึงเพิ่งมาต้มน้ำหลังจากหยิบมาม่าแล้ว มันก็ทำให้ช้าลงถูกไหมอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น Algorithm ที่ ประสิทธิภาพไม่ค่อยดี เพราะว่าเราต้องรอต้มน้ำอีก แทนที่เราจะต้มน้ำก่อน หรือจะบอกแบบเป็นขั้นตอนเลยก็ได้ว่านำหม้อมาใส่น้ำขั้นตอนที่ 2 คือเปิดเตาแก๊สวางหม้อลงไป 3 ก็คือหยิบมาม่ามาใส่ประมาณนี้ นี้ก็จะเป็น Algorithm ที่ดีกว่า เพราะว่าเราไม่จำเป็น <laughs> จะต้องรอให้น้ำเดือดตอนที่หยิบมาม่ามาแล้ว เราก็ต้มน้ำไปก่อน แล้วก็ค่อยใส่มาม่าเอาหรือเอามาม่ามาใส่ทีหลังได้ อย่างนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าไปหยิบมาม่าก่อนแล้วค่อยต้มน้ำอย่างที่2 Algorithm รูปแบบที่ 2 คือทางเลือกหรือแบบ decision รูปแบบนี้มีเงื่อนไขเป็นกำหนดเส้นทางกับของการทำงานในกระบวนการแก้ปัญหา โดยตัวเลือกอาจจะมีตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป อย่างเช่น เหมือนสอบข้อเขียนมีตัวเลือก 5 ข้ออย่างนี้ หรือว่าตัวเลือก Algorithm ในการแบ่งเกรดนักเรียน อย่างเช่น ถ้าคะแนนของนักเรียนน้อยกว่า 80 จะได้ B ถ้าคะแนนของนักเรียนน้อยกว่า 70 ก็ได้ C บวก ถ้าคะแนนของนักเรียนน้อยกว่า 60 ก็จะได้ C เอ้ย ได้ D อย่างเงี้ย ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นทางเลือก เป็น Algorithm รูปแบบทางเลือก รูปแบบทำซ้ำ Algorithm รูปแบบเนี้ยจะคล้ายๆกับรูปแบบทางเลือกคือ มีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อน ว่าเงื่อนไขถูกไหม ถ้าเงื่อนไขถูกต้องก็จะกระทำ Algorithm นั้นซ้ำไปจนกว่าเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ตอนแรกเนี่ยไม่ถูกต้องมันก็จะหยุดไอ Algorithm รูปแบบทำซ้ำเนี่ยมันก็คือการ Algorithm ในการร้องเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบทำซ้ำเหมือนกัน เห็นไหมว่าเรามีการกำหนดเงื่อนไขว่าเมื่อ i น้อยกว่า n มันก็จะทำซ้ำตรงนี้ไปเรื่อยจนกว่า i เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า n ไปแล้ว มันถึงจะหยุด